สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมขบวนรถสินค้าคอนเทนเนอร์นะครับ ขบวนที่ 777 นะครับ ท่าเรือแหลมฉบังปลายทางบางซื่อนะครับ ตอนนี้กำลัง วิ่งเข้ามาในสถานีมักกะสันแล้วนะครับ ได้รถจากฮิตาชินะครับ 4510 ครับ ขบวนนี้พอถึงสถานีบางซื่อแล้วก็ จะสับเปลี่ยนนะครับเป็นขบวน 817 นะครับเพื่อเข้าสถานีแม่น้ำต่อไปนะครับ ผ่านสถานีมักกะสันมาแล้วนะครับ ปลายทางสถานีบางซื่อนะครับแล้วก็ สับเปลี่ยนรถจักร เพื่อทำเป็นขบวน 817 เข้าสถานีแม่น้ำนะครับ